เรื่องเล่า ตำนานพระธาตุช่อแฮ คนเกิดปีเสือจึงไม่ควรพลาด ที่จะเดินทางไปสักการะพระธาตุช่อแฮ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองแพร่ และเป็นวัดพระธาตุ ประจำคนเกิดปีเสือ พระธาตุช่อแฮเป็นโบราณสถานอายุกว่าพันปี เจดีย์สีทองอารามทรงแปดเหลี่ยม ย่อมุมไม้สิบสอง บุด้วยทองดอกบวบ ศิลปะแบบเชียงแสน ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาธาตุ และพระศอกซ้ายของพระพุทธเจ้า ตำนานความเป็นมาของพระธาตุช่อแฮ มีเรื่องเล่าขานกันอยู่สามตำนานด้วยกันคือ ตำนานที่หนึ่ง ตำนานแรก ของพระธาตุช่อแฮในพระราชพงศาวดาร ว่าด้วยกรุงสุโขทัย พระราชพงศาวดารว่าด้วยกรุงสุโขทัย หอสมุดแห่งชาติ กล่าวถึงวัดพระธาตุช่อแฮว่า สร้างขึ้นระหว่างพศ หนึ่งแปดเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ในสมัยที่พระมหาธรรมราชา ฤทัย ยังเป็นพระมหาอุปราชซึ่งครองเมืองศรีสัชนาลัย อยู่ในครั้งนั้น พระองค์โปรดให้สร้างสถานที่สำคัญ ทางศาสนาตามที่ปรากฏ ในพุทธประวัติในที่ต่างๆ รวมทั้งที่เมืองแพร่ ซึ่งอยู่ในขอบคันธสีมาของกรุงสุโขทัย พระมหาธรรมราชา ฤทัย พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุแก่ขุนลัวอ้ายก้อม ให้นำมาบรรจุไว้ในฐานเจดีย์เมื่อขุนลัวอ้ายก้อม มาถึงบริเวณดอย โกศิยทัชคะ เห็นว่าทำเลดีจึงสร้าง เจดีย์ขึ้น และนำพระอบพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ในสิงห์ทองคำ สร้างแท่นที่ตั้งพระอบด้วยเงินและทอง แล้วตั้งสิงห์ทองคำไว้ โดยโบกปูนทับอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็จัดงานบำเพ็ญกุศลเฉลิมเจ็ดวันเจ็ดคืน ภายหลังเมืองแพร่ถูกรวมเข้ากับอาณาจักร ล้านนาไทยกษัตริย์ล้านนาก็ทรงได้ทำนุบำรุงพระธาตุช่อแฮตามลำดับ จนกระทั่งราชวงศ์นี้หมดอำนาจลง พระธาตุช่อแฮก็ทรุดโทรมเป็นอันมาก จนล่วงมาถึงพศสองสี่หกเจ็ด พระมหาเมธังกร พรหมพรหมเทโว อดีตเจ้าคณะจังหวัดแพร่ และเจ้าอาวาสวัดเมธังเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในก่อตั้ง และการบูรณะปฏิสังขรณ์พร้อมด้วยครูบาศรีวิชัย หรือตุ๊เจ้า วัดบ้านปางจังหวัดลำพูน ได้เป็นประธานบูรณะปฏิสังขรณ์ พระธาตุร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ จนทำให้พระธาตุช่อแฮกลับมามีความงดงามและเป็นแหล่งเชิดหน้าชูตาของจังหวัดแพร่ ตำนานที่สองของพระธาตุช่อแฮในตำนานพระเจ้าเลียบโลก กล่าวถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์ได้เสด็จมาถึงเมืองพลหรือเมืองแพร่ ประทับณดอยโกศิยทชักขบัต ขณะนั้น หัวหน้าชาวรั้วชื่อว่าขุนลั่วไอ้ก้อม ได้มากราบไหว้พระพุทธเจ้าที่ดอยนี้ พระพุทธเจ้าได้แสดงปาฏิหาริย์เคี้ยวหมากเมาให้ขุนรั้วไอ้ก้อม ได้เห็นและประทานพระบรมสารีริกธาตุ หรือพระเกศาธาตุเป็นที่ระลึก โดยเอาเส้นผมพระเกศาธาตุเส้นหนึ่ง ให้แก่ขุนลั่วไอ้ก้อม แล้วรับสั่งให้เอาไปไว้ ในถ้ำที่อยู่ใกล้ๆและรับสั่งอีกว่าเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ให้เอาพระบรมสารีริกธาตุพระข้อศอกข้างซ้ายมาบรรจุไว้ณสถานที่แห่งนี้ และเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วสองร้อยสิบแปดปี สมเด็จพระเจ้าอโศกมหาราช และพระอรหันต์ทั้งปวงได้ร่วมอธิษฐานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ที่บรรจุในโกศที่เตรียมไว้นั้น ให้ไปสถิตอยู่ ในสถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงตั้งไว้ เมื่อสิ้นคำอธิษฐานพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายก็เสด็จออกจากโกศ โดยทางอากาศ ไปตั้งอยู่ที่แห่งนั้นๆทุกแห่งส่วนพระบรมสารีริกธาตุที่เหลืออยู่ พระอรหันต์ทั้งปวงก็อัญเชิญไปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เหลืออยู่ พระอรหันต์ทั้งปวงก็อัญเชิญไปบรรจุในเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์นั้น และประกาศแก่เทวดาทั้งหลายให้พิทักษ์รักษาตลอดไป จนกว่าอายุแห่งพระพุทธศาสนา ห้าพัน พระวรรษา สำหรับชื่อพระธาตุช่อแฮ สันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากช่อแพร โดยคำว่าแพรมาจากผ้าแพร เชื่อว่าเป็นชื่อของสถานที่ตั้งองค์พระธาตุคือดอยกศิยะทชคะบรรพต ซึ่งมีความหมายว่าดอยแห่งผ้าแพรอันงดงามด้วยเหตุนี้ผู้ที่เดินทางมาไหว้พระธาตุช่อแฮจึงนิยมนำผ้าแพรเนื้อดีมาถวาย ตามคติความเชื่อของชาวล้านนาโบราณ พระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีขาลหรือปีเสือ กล่าวกันว่าคนที่เกิดปีขาลเมื่อมาไหว้พระธาตุช่อแฮจะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่สูงล้น หากสถานการณ์ที่เป็นปกติในทุกๆปีของจังหวัดแพร่ จะจัดประเพณีสำคัญคือไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแพร่แห่ตุงหลวง ช่วงวันขึ้นเก้าค่ำถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ใต้ เดือนหกเหนือ ซึ่งตรงกับประมาณเดือน กุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม มีพุทธศาสนิกชนจากทุกสารทิศเดินทางมานมัสการ พระธาตุช่อแฮด้วยความเชื่อที่ว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าว พระบรมสารีริกธาตุ จะแสดงปาฏิหาริย์แผ่บารมีที่มีสิริมงคลยิ่งนัก นอกจากองค์พระธาตุช่อแฮแล้ว ภายในวัดพระธาตุช่อแฮยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นให้ชมเช่น หลวงพ่อช่อแฮหรือพระเจ้าช่อแฮ องค์พระประธานเก่าแก่ อายุหลายร้อยปีศิลปะล้านนาเชียงแสน สุโขทัย ที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นหลังจากสร้างองค์พระธาตุ หลวงพ่อทันใจหรือพระเจ้าทันใจอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด ที่คนนิยมมาสักการะบูชาด้วยความเชื่อว่าถ้าใครมาขอพรก็จะได้สมดังปรารถนา พระพุทธโลกนาถบพิตรพระพุทธรูปปางพระนาคปก ประดิษฐานอยู่ในวิหารศิลปะล้านนาประยุกต์ นอกจากนี้ยังมีพระเจ้าไม้สัก พระเจ้านอน ธรรมมาศโบราณ กู่อัฐิครูบาศรีวิชัย แผ่นศิลาจารึก สวนลุกขชาติช่อแฮ บันไดนาคโบราณบริเวณทางขึ้นทั้งสี่ด้าน วัดพระธาตุช่อแฮยังเป็นวัดที่ได้รับรางวัลส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมระดับดีเยี่ยม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม การเดินทางมายังวัดแห่งนี้ นอกจากจะอิ่มบุญอิ่มใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อแล้ว จึงยังเสมือนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ กับความร่มรื่นและบรรยากาศภูมิทัศน์อันงดงามของโบราณสถานสำคัญคู่เมืองแพร่ ตำนานที่สาม พระธาตุช่อแฮ เกิดจากข้อมูลประชาสัมพันธ์ของทางวัดพระธาตุช่อแฮ ตำนานพระธาตุช่อแฮอีกทางหนึ่งกล่าวถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ได้เสด็จมาถึงเมืองพล หรือเมืองแพร่ ประทับณดอยโกสัทชักคะบรรพต ซึ่งขณะนั้นมีหัวหน้าชาวลัวนามว่าขุนลัวอ้ายก้อม อ่านว่าอ้ายก้อม ได้มากราบไหว้พระพุทธเจ้าที่บนดอยนี้ พระพุทธเจ้าได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ขุนลัวอ้ายก้อม ได้เห็นว่า เนื่องจากสถานที่ที่นี้เป็นที่ร่มรื่นเหมาะสมที่จะตั้งเป็นสถานที่ ไว้ในพระพุทธศาสนา พระองค์ได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุที่ระลึก โดยเอาเส้นพระเกศาเส้นหนึ่งให้แก่ขุนลัวไอ้ก้อมไว้ และมีรับสั่งให้เอาเส้นพระเกศานี้ไปไว้ในถ้ำที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ พระองค์มีรับสั่งอีกว่าเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วให้เอาพระบรมสารีริกธาตุนี้ พระศอกข้างซ้ายนี้มาบรรจุไว้ในสถานที่แห่งนี้ และต่อไปภายหน้าจะได้ชื่อว่าเมืองแพร่ โดยเป็นเมืองใหญ่ซึ่งพระองค์เคยเสด็จประทับ นั่งใต้ต้นหมากนี้ เมื่อทรงทำนายแล้วก็เสด็จจาริกไปยังเมืองต่างๆ ที่ทรงเห็นว่าควรจะเป็นที่ตั้งพระธาตุได้ จากนั้นจึงเสด็จกลับไปยังพระเชตวันอาราม และหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว สองร้อยสิบแปด ปี ตรงกับสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศกมหาราชและพระอรหันต์ทั้งปวงได้ร่วมกันอธิษฐานว่า เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นั้น เคยเสด็จไปยังถิ่นฐานบ้านเมืองหลายแห่ง แล้วทรงหมายสถานที่ที่ควรจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ จึงขออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้บรรจุในโกศที่เตรียมไว้นั้นไปสถิตอยู่ในสถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงหมาย ไว้นั้นเถิด เมื่ออธิษฐานแล้ว พระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายก็เสด็จออกจากโกศโดยทางอากาศไปตั้งอยู่แห่งแห่งนั้น ทุกๆแห่ง ส่วนพระบรมสารีริกธาตุที่เหลืออยู่ พระอรหันต์ทั้งปวงก็อัญเชิญไปบรรจุ ในพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์นั้น แล้วประกาศแก่เทวดาทั้งหลายให้พิทักษ์รักษาตลอดไป จนกว่าอายุแห่งพระพุทธศาสนา ห้าพัน พระวรรษา กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้น ทะเบียนพระธาตุช่อแฮ เป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า ลงวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองสี่เจ็ดแปด และได้ประกาศกำหนดขอบเขต โบราณสถานเล่มที่ เก้าสิบเจ็ด ตอน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขาล ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่สิบเอ็ด ถนนช่อแฮ ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ บุคคลใดที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่ แล้วจะต้องมานมัสการพระธาตุช่อแฮ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง จนมีคำกล่าวเอาไว้ว่า ถ้ามาเที่ยวจังหวัดแพร่ แต่ไม่ได้มานมัสการพระธาตุช่อแฮ เหมือนไม่ได้มาจังหวัดแพร่ การเดินทางมาเที่ยววัดพระธาตุช่อแฮ ถนนสายหลักคือถนนช่อแฮ เริ่มตั้งแต่สี่แยกบ้านทุ่งอำเภอเมืองแพร่ซึ่งเป็นสี่แยกใจกลางเมืองแพร่เข้าสู่ถนนช่อแฮและตรงไปตามถนนช่อแฮผ่านโรงพยาบาลแพร่ สนามบินจังหวัดแพร่หมู่บ้านเหล่าหมู่บ้านนาจักรหมู่บ้านแต่ หมู่บ้านมุ้งสถานที่ตั้งของวัดพระธาตุช่อแฮ อยู่ในบริเวณเทศบาลตำบลช่อแฮ ด้วยระยะทางเก้ากิโลเมตรจากตัวเมืองจังหวัดแพร่ สำหรับชื่อพระธาตุช่อแฮนั้นบ้างก็ว่าได้มาจากชื่อผ้าแพรชั้นดีซึ่งทอจากสิบสองปันนาที่ชาวบ้านนำมาผูกบูชาพระธาตุบ้างก็ว่ามาจากผ้าแพรที่ขุดรั้วอ้ายก้อมนำมาถวาย ทุกๆปีจะมีงานนมัสการพระธาตุ ในวันขึ้นเก้าค่ำ ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ประมาณเดือนมีนาคม นี่เป็นประวัติหรือตำนานคร่าวๆของพระธาตุช่อแฮ ทั้งสามตำนาน